สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนนาฮาเฮ official กับลุงวินครับผม ฝนตกตั้งแต่ตี 3 ครับเมื่อคืนนี่ ควายก็สงสัยสิออกคอกบ่ได้ดอก ปุ้นอยู่ในฮ่มไม้พุ้น เอาหญ้าขึ้นมาให้เขากิน ตกดีคัก ฝน ปานยามดำนาครับ ฝนหนาว จุ๋มก็นอนบ่อยากลุกเลย อากาศดีเหลือเกินครับมื้อนี้ ชมบรรยากาศฝนตกไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ตกปานเดือน 6 เดือน 7 ยามดำนาครับ มื้อเช้าก็ลงไปเกี่ยวหญ้าอยู่ในน้ำในสานี่ล่ะ ขึ้นไปเขากิน มะเขือเทศก็บ่ทันได้ลงอยู่ครับ ทันได้ลงขุมอยู่ เขียวงามเหลือเกิน บ่มีผู้ใดเอางัวควายออกท่งดอกครับมื้อนี้ มิดซีรี ได้ยินแต่เสียงนกเสียงฝน เปียกเมิด จื้นเมิดครับมื้อนี้ ไก่ก็บ่ทันกินเหยื่ออยู่ ปล่อยมันหา ปล่อยมันหลบฝนอยู่ในคอกพุ้นติไก่นี่ แต่ว่าเป็ดเอาเหยื่อให้กินแล้ว นี่ก็สินอนอยู่เปลชมบรรยากาศฝนตกแล้วครับมื้อนี้ ฝนตกพรำๆ แต่ว่าก็ดีคือกันครับ บ่ได้หดบักพริกทางพุ้น ฝนตกใส่พอดี สงสัยสิหนาวอยู่ดอกครับ มื้อแลงนี่ เริ่มเย็นๆ มาแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ให้ชมบรรยากาศฝนตกพรำๆ ตอนเช้าครับ สวัสดีครับ